อ้าว นี่เพื่อนๆ นี่มันเห็ดหรือว่าขนมปังจ๊ะ <laughs> มาเลย เห็ดหรือขนมปังจ๊ะนี่ อู้ ดูสิ ถ้าช้าดูดิ พญา ท่านพญา ท่านไวเหลือเกิน แบ่งกันกินนะ นี่ดอกนะ อู้ ดอกเบ้อเร่อเลย เพื่อนดู ดู ดู ดูเลย โอ้ เห็ดเหรอนี่ โอ้โห เห็ดหรือนี่เธอ ดอกใหญ่จริงๆ เลยนะ งามงามจ้ะ เพื่อนๆ นี่ เห็นปะ นี่ อุ้ย นี่ซ่อนอยู่ใต้นี้ เดี๋ยวมองไม่เห็นนะ เพื่อนนะ เราต้องรีบเก็บจ้ะ เดี๋ยวคนมา เพื่อน โอ้ย เห็นไหม เห็นไหม เราไม่เคยเจอขนาดนี้ มานี่ เพื่อนๆ มา ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอ ขอบอก ครั้งแรก ครั้งแรก มาเลยจ้ะ โอ้ย ครั้งแรก ครั้งแรก เจอแบบนี้ครั้งแรก สะออนหลาย มาเลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขอตั้งกล้องได้ไหมนี่ ไม่ได้ ไม่ได้ เราอยู่คนเดียว เราต้องรีบจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย ยุง ยุงครับยุง เพื่อนยุงเยอะมากเลย เนี่ยจ้ะ สั่นหน่อยนะ โอ้ย เพื่อนดู โอ้ นี่จ้ะ เด็ดเอา ดอกเล็กๆก็กำลังขึ้นจ้ะ มันกำลังขึ้นเลยเพื่อน ตัวกินก็มีนะจ๊ะ อ่ะ มันเป็นอาหารเนาะ หอบอะไรอยู่ เพื่อนดู ดูดิ ว่านี่มันเห็ดหรือมันอะไร ขนมปังหรือเปล่านี่ โอ้ ป๊าด เพื่อนดู โอ้ โอ้ ดูดิ โอ้ย มันดูสิ โอ้ย ใหญ่มากเลย มันใหญ่ขนาดนี้ ดอกใหญ่ๆนะเพื่อนๆ ดอกเล็กเอาไว้ก่อนจ้ะ ใครมาเจอก็เก็บไป ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เยอะเลยจ้ะ หมานแล้วจ้ะเพื่อนๆ ดูดิ โอ้ ดูดอกดิ หมาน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  นี่นะ ใช้ได้อะ สองดอก ใช้ได้อยู่จ้ะ แป๊บเดียว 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 ใต้ต้นสนนะจ๊ะ คลำๆเอานะ คิดว่าใช่เห็ด เอา คลำๆเอาจ้ะเพื่อนๆ ใช่ไหม เห็ด นี่ดอก เอามายังไม่หมด ดูดิ อยู่ใต้ต้นสนอีกหลายดอกเลย มันเอายากแท้ละ ไปอยู่ใต้ต้นสนหมดเลยจ้ะ เพื่อน ดูดิ งามนะ งามกำลังกินเลยดอกอันนี้นะ เพื่อนๆเนี่ย เยอะมากเลยอะ ตัวเห็ดเยอะมากเลย เคยได้เห็ดเยอะขนาดนี้เลยเพื่อนๆ เนี่ย น่าจะประมาณ 5 โลได้ ไม่เคยได้เยอะ บังเอิญมากเลยจ้ะ เพื่อนไม่คิดว่าจะได้เห็ดเยอะขนาดนี้นะ ยังเอามาให้ดูแค่ตัวอย่างนะจ๊ะเพื่อนๆ ยังมีอีกนะ อันนี้เราเอามาตัดขาทำความสะอาดขาเขาจะอ้วนมากเลยจ้ะ จะอ้วน อ้วนกว่าเห็ดกุน Chantarelle นะคะ มันจะเป็น อันนี้เรียกว่าเบี้ย Chantarelle จ้ะ ก็เป็นเห็ดอร่อย 5 ดาวเหมือนกันเลยจ้ะ อยู่ในตระกูลเดียวกันจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ เห็ดมันปูของเราทำความสะอาดแล้ว ให้ลุงฝรั่งช่วยทำด้วยนะจ๊ะเนี่ย เดี๋ยวดอกโหอันนี้สมบูรณ์มากเลย เพื่อนเอ้ย คือแบบว่าแล้งแห้งอะจ้ะ <laughs> แต่ก็ได้กินนะ เพื่อนได้เยอะเป็นประวัติศาสตร์เลย